สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการ กดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า กลับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้วันที่17วันศุกร์จะเดือน5สำหรับวันศุกร์มื้อนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนารออีกแป๊บหนึ่งเนาะแอดจอยขอลงแนวทางฮานอยให้ก่อนเนาะสำหรับฮานอยแอดจอยลงให้2สูตรจะมีมัดรวมกับเม็ดเดียว ผลสรุปฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่16มื้อวานจ้า สำหรับเม็ดเดียวเมื่อวานแอดจอยให้ไปที่เด่น2วิ่งลูด สำหรับผลเฉพาะกิจจ้า บนออก937 37นี่ถือว่าผ่านไปเนาะสำหรับเฉพาะกิจบนผ่านไปจะ2ตุลาเฉพาะกิจ24มาตรงๆ24รอบเฉพาะกิจรอบแรกจะเด่น2วิ่ง2มา เปิดมารอบแรกคือปังเลย24ตรงๆสำหรับรอบพิเศษ6 4 6ผ่านไป2ตัวล่างรอบพิเศษจะ82 82แอดจอยตัดออกไปเนาะเพราะแอดจอยจะให้แค่8คู่เนาะจะจับให้8ตัด82มา82โอ้โหเข้าเด่น2วิรุธ2จะสำหรับพิเศษ2ตัวล่างจ้าโอ้โหไซวิ่งไซหลุดถือว่าปังๆอยู่เด้อมือนี้ สำหรับรอบปกติจ้า034ล่าง90อ่ะรอบปกติพลาดไปจ้า สำหรับรอบ VIP คือ184พลาดไปจ้า2ตัวล่าง VIP 32มาตัวกลับ23รอบ VIP มาตัวเน้นเต็มเด่น2วิรุธ2มา นี่คือผลสรุป ฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่16จากแนวทางของเฮาแอดจอยจับคู่เข้า2น้อยเนาะเฉพาะกิจกับ VIP จ้าโอ้โหรอบแรกกับรอบสุดท้ายเลยเราจะใส่วิ่งใส่ลูดของเฮาจะได้3น้อยเราจะน้อย พิเศษด้วยเราจะ82ส่วนสายจอก็คือ2น้อยจะมา2น้อย สำหรับวันที่17มื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจ้าก่อนสิไปรับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้า คนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าแนวทางดีๆก็มีให้กันได้ ทุกวันจ้า สำหรับเม็ดเดียววันนี้เด่นไปที่ เด่น7วิ่งรูดจ้า เด่นตัวเดียวสำหรับเม็ดเดียวจับให้8คู่จ้ามื้อนี้จับให้7มี70 71 72 73 74 75 76 79 เม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่ 70 72 85 86สำหรับหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนวันที่ 17นี่แอดจอยลงให้บ่ทันเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยหลายๆจ้าเมื่อคืนนี่ เลิกงานดึกไปนิดนึงจ้าหุ้นดาวโจนส์แอดจอยก็เลยคำนวณให้บ่ทันเนาะจ้า สำหรับพี่น้อง FC ที่รอดาวโจนส์ของวันที่ 17เมื่อคืนก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า สำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮาวันที่ 17มื้อนี้คือตามนี้เลยจ้าเม็ดเดียวนี่ก็คือหลักยาว4น้อยจ้าเฉพาะกิจถึง VIP เลยจ้าหรือว่ามักอยู่ในรอบใดก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบจังคอยตามจ้าจังใดก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าแนวทางก็มีเขามีรุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้มาตัวเน้นตัวจ่อละกันจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ คอมเมนต์ทักทายแล้วก็พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะขอขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า